ก็มาอยู่กันในของแอป ไทยเดลี่ นะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เช่นเคยนะครับ ในของวันนี้เราก็จะมาในของแอป ไทยเดลี่ นะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้อัปเดตมานานในสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะประมาณได้เดือนหนึ่งละ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทำกันถอนว่าในของตัวแอปนี้นะครับ ว่ายังถอนได้อยู่ไหมนะครับ ถอนเข้าในของพร้อมเพย์นะครับ และยัง ไม่รู้ว่าในปัจจุบันนี้ยังถอนได้อยู่ไหม เดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเลย ก่อนที่เราจะไปทำการถอน เดี๋ยวเรามาทำการเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจในของตัวแอปนี้นะครับ ถ้ามันถอนได้จริงนะ เดี๋ยวถ้าผมถอนแล้วมันได้จริง และใครสนใจมาทำด้วยกันก็มาทำกันได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าในของตัวแอปนี้ถอนได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถอนก็ตามที่บอกไว้เลยนะครับ จับเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ส่วนการเล่นในของแอปนี้ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ แค่โหลดมาดูข่าวอ่านวิดีโอนะครับอ่านวิดีโอมาได้ไงครับ ไม่มีครับ ดูข่าวอ่านข่าวดูวิดีโอนะครับ ก็สามารถได้รับเหรียญแล้วก็เอาเหรียญไปแลกเงินได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆหลายคนนะครับที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องในการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คือเชิญเพื่อนแล้วมันไม่มีช่องใส่รหัส แนะนำนะครับ ช่องหลายๆคนครับ หลายๆคนที่บอกว่ามันไม่มีช่องใส่รหัสแนะนำของ เรานะครับ ก็คือ ตอนที่เราสมัครมาใหม่ๆนะครับ สมัครมาเสร็จปุ๊บเลย หรือก็คือทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็สมัครเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาตรงที่ภารกิจเลยอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือหลายคนมากที่มีปัญหาตรงนี้คือ เราสมัครเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาตรงหน้าภารกิจนะครับ แล้วก็ให้เรา หาดูจากตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่มันจะมีคำว่า รหัสอ้างอิงอะไรประมาณนี้เนาะมันจะมีรหัสอ้างอิงอยู่หน้านี้แหละนะครับ ให้เราใส่ไปหรือว่ามันจะมีอ้างอิงอะไรประมาณนี้ ก็ให้เรากดจากตรงนั้นไปนะครับ ให้เรากดจากตรงนั้นไปมันจะมีช่องใส่รหัสแนะนำส่วนใครที่ใส่ไปแล้ว แล้วก็สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ ไม่ได้ใส่รหัสแนะนำประมาณ 3 หรือว่า 4 วันหรือว่า 2 วันอะไรประมาณนี้แหละ หรือว่าแค่วันที่เราสมัครปุ๊บแล้วเรากดออกจากแอปแล้วเข้าแอปใหม่แค่นี้รหัสแนะนำก็ช่องใส่รหัสแนะนำก็จะหายไปนะครับ ก็คือตอนที่เราสมัครใหม่ๆ สมัครเสร็จปุ๊บเข้ามาใส่เลย แค่เราออกจากแอปแล้วเข้าแอปใหม่แค่นี้ช่องใส่รหัสแนะนำก็อาจจะหายไปได้ มันจะอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็ตามที่บอกเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการถอนในของตัวแอปนี้กันดีกว่าว่ายังถอนได้อยู่ไหม ในปัจจุบันนี้ในตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมดประมาณ 1,371,649 เหรียญนะครับ ก็ตีเป็นเงินก็อยู่ประมาณ 1,371 บาทนะครับ ไปแลกกันเลยนะครับแลกเงินกัน ปึ๊ดกดไปที่แลกเงินนะครับ ปึ๊ดมาดูว่ายังแลกได้อยู่ไหมนะฮะ กดปุ๊บโอเคแลกไปที่ 1,000 บาทนะครับผมจะถอนเข้าในของพร้อมเพย์นะฮะ มันมีให้เราถอนมันมีให้เราแลกไปกี่ช่องทางหรอ เดี๋ยวนะเหมือนว่าจะมีแค่ช่องทางเดียวหรือแล้วหรือเปล่า อ๋อ โอ้ไม่ได้มาดูไม่ได้มาสักพักหนึ่งละในของตัวแอป ไทเดรี่นี้ครับช่องทางที่เขาจะให้เราแลกมีแค่ช่องทางเดียวแล้วนะในของ PayPal ก็ไม่มีแล้วนะครับมีแค่ของพร้อมเพย์อย่างเดียวนะครับ ส่วนใครๆที่อยากสมัครในของพร้อมเพย์ผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการสมัครพร้อมเพย์แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สามารถไปดูได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดถอนไปที่ 1,000 บาทเลยเนาะยืนยันการแลกนะครับแล้วก็กดยืนยันนะฮะ ความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าการแลกรางวัลสำเร็จแล้วมาถึงภายใน3วันก็รอประมาณ3วันว่าเงินจะเข้าไหมนะฮะ ก็แลกไปแล้วนะไปที่ประวัติแลกรับเงินนะฮะ เหมือนว่าเงินจะเข้าแล้วนะฮะเหมือนว่าเงินจะเข้าแล้ว หรือว่ายังไม่เข้า <laughs> ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าครับ มันยังขึ้นคำว่าตรวจสอบอยู่สถานะกำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ นี่ครับ นึกว่าเข้าแล้วครับแต่ยังไม่เข้านะอันนี้สถานะกำลังตรวจสอบอยู่ก็ยังไม่เข้า 1,000 บาทครับเดี๋ยวต้องรอเนาะผมถอนเวลา9โมงนะครับ9โมง40หรือว่า50นาทีแล้วแหละนะฮะ49นาทีอะไรประมาณนี้ก็ถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอเงินเข้าอย่างเดียว แต่ถ้าผมถอนเงินเข้าแล้วเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากเชิญเพื่อนมาทำด้วยกันหรือว่าอยากทำมาด้วยกันก็สามารถ ทำได้แล้วก็ใครที่อยากเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับโดยการกดไปที่หน้าบัญชีนะครับ โดยการกดไปที่หน้าบัญชีแล้วก็ให้เรากดไปที่เชิญเพื่อนนะครับเพื่อรับรางวัลนะฮะให้เรากดเข้าไป แต่ว่าต้องรอดูนะว่าผมถอนได้ก่อนนะครับว่าถอนยังจ่ายอยู่ไหมในปัจจุบันนี้ครับพอเรากดมาแล้วนะครับมันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนมาหาเงินตอนนี้หรือว่าจะคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับมันจะมีคัดลอกไว้ตรงนี้ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับกดเชิญเพื่อนตอนนี้นะครับก็จะมาประมาณนี้และให้เรากดคัดลอกไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรหัสแนะนำของเราก็เอารหัสแนะนำของเราให้เพื่อนๆครับแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจมาทำด้วยกันก็ให้เขาใส่รหัสแนะนำของเราก็ใส่ในของหน้านี้นะมันจะอยู่ในของหน้านี้นะครับมันจะมีคำว่าอ้างอิงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรหัสแนะนำนะครับจะเชิญเพื่อนก็เชิญได้ในของหน้านี้ก็เชิญได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูว่าเงินเข้าหรือยังนะครับก็รอไปก่อนนะครับต้องรอสักประมาณ3วันก่อนถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะวันนี้ก็จะเป็นของวันที่ผมถอนไปวันที่19เนาะวันที่19ผมถอนไปประมาณ 9:49 น.นะครับวันที่19แล้วก็เดือน8นะครับปี2021นะครับก็ได้ถอนไปแล้วเดี๋ยวเข้าไม่เข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงให้ครบ3วันก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในการถอนต่อจากนี้กันเลยนะครับแล้วก็ลงคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับจำนวน 1,000 บาทก็คือใช้1ล้านเหรียญแรกนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปดูที่ประวัติในการถอนนะครับก็ถือว่าโอเคยังจ่ายตามปกตินะครับชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในของวันที่ 19 นะครับ เดือน 8 นะครับผมก็ได้ทำการถอนไปก็ถือว่าเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 1,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูในของธนาคารกันเลยนะครับแล้วก็ผมขอแจ้งหรือว่าผมขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับในของการถอนเงินตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าช่องทางในการถอนเงินในของ โทรศัพท์ค่าโทรศัพท์แล้วก็ในของ PayPal เขาได้เอาออกไปแล้วนะครับเหลือแค่ช่องทางเดียวก็คือในของพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับเหลือแค่ช่องทางเดียวแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครในของพร้อมเพย์ก็ ไปดูคลิปวิธีในการสมัครได้ผมได้ บอกรายละเอียดแล้วก็ได้บอกวิธีในการไปสมัครให้แล้วนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่เข้าในบัญชีในธนาคารกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาในของธนาคารของผมแล้วนะครับเป็นตัวแอปเนาะก็มันจะมีคำว่าแจ้งเตือนตรงนี้นะครับมันจะมีของยอดเงินที่เราถอนเข้าในของ PayPal นะครับ พร้อมเพย์ครับไม่ใช่ PayPal ต้องขออภัยด้วยพร้อมเพย์ครับ <laughs> โอเคนะครับก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในของเวลา 11:54 น.ก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะครับกว่าเงินจะเข้านะครับก็รอประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้บอกว่าเข้ามาแล้วนะครับนี่เข้ามาแล้วครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆใครนะครับที่สนใจในของตัวแอปนี้ก็มาทำด้วยกันได้นะครับแต่สำหรับใครที่ถอนแล้วมันไม่เข้านะครับคือตอนที่เราถอนสักประมาณ10 บาทแล้วถอนไม่เข้านะครับก็แนะนำให้ไปติดต่อในของแอดมินนะครับถ้าติดต่อไม่ได้ก็ ให้ทำการ หยุดเล่น นะครับก็รอประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่ายังถอนแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจก็เหมือนเดิม ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิธีในการสมัครอยู่ใต้คลิปนะครับส่วน ช่องทางอื่นๆแล้วก็การทำงานก็คร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้มาศึกษาเพิ่มเติมเอาเองได้นะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ